นี่เราจะมาสาธิตเลนส์ Progressive ว่าควรจะวัดค่าอะไรที่มันมากกว่า พี ดี กับ Segment Height นะครับ หลังจากที่เราได้ พี ดี กับ Segment Height แล้วสิ่งเราต้องหาค่าอีกสามค่าคือ
กระจกตาถึง
ก็คือ
แว่น
โฟกัสแป๊บหนึ่งอ่า เราจะวัดจากกระจกตาเฮ้ยนั่นมันนิ้ว เอาข้างเซนมา
หืม มัน
เออ เออนั่นแหละ
มันแนวนอนอ่ะ
ถูกแล้วถูกแล้ว นั่นถูกแล้ว
อ่าอย่างนี้ก็ได้อ่ะ
อืม ทีนี้เราก็มาดูครับว่ากระจกตา กับเลนส์แว่นตามันห่างกันเท่าไหร่ จากในรูปนี้ก็สักประมาณ เท่าไหร่วะเนี่ยสิบมิล แล้วก็บันทึกไว้ว่าสิบมิล
โอเค
อืม อ่ะ หลังจากเราได้ค่าแรกมาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาหามุมเทแว่น เราก็จะใช้ไม้บรรทัดอยู่แบบเดิมเนี่ยแหละ คือทุกอย่างเนี่ยเราใช้ไม้บรรทัดหมดเลย อ่ะ เรามาเริ่มมุมเทแว่น
มองตานี้ปึ๊บ
อ่ะ segment height หนึ่ง สมมุติว่าได้ที่
มืดจัง
ยี่สิบสี่ละกัน
อ่าครั้งแรกยี่สิบสี่
อืม หลังจากนั้น เรากลับมาที่ด้านข้างเขา มองตรงไปข้างหน้า ค่อยๆให้เขาเงยหน้าขึ้นครับ จนแว่นตรงนี้ มันตั้งฉากกับพื้น อ่ะ ค่อยๆอีกนิดนึง พอ หยุด ให้เขาคาอย่างนี้ครับ สตาร์ทเข้าไปเลย แล้วเราก็วัด segment height ที่สอง เมื่อกี้นี้ได้ยี่สิบสี่ ครั้งนี้เราได้ยี่สิบสอง ตามไปสองมิล เราจะเอาสองตัวนี้ไปคูณกับสอง จะได้มุมเทเท่ากับสี่ ตอนนี้ได้สองค่าแล้วนะ ตัวสุดท้ายครับก็คือโค้งแว่น ถ้าใครมี อุปกรณ์ช่วยวัดโค้งแว่นได้ก็ จับมันใส่เลยครับ ง่ายดี แต่ถ้าไม่มี ก็ไม้บรรทัดเหมือนเดิมครับ วิธีการ วัด พี ดี แรกของเขาก่อน อ่า สมมติ พี ดี แรกเขาเท่าไหร่อ่านให้หน่อย
สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ด อ่า บันทึก หลังจากนั้นปุ๊บ เอาออก ให้เขามองมาที่ตาข้างที่เราจะวัดนะครับ ค่อยๆให้เขาหันหน้าออกไปทางซ้าย พอมันเริ่ม รู้สึกว่าแว่นมันตั้งฉาก ด้านนี้ปุ๊บ ให้เขาหยุด แล้ววัด พี ดี อีกครั้งหนึ่ง ได้เท่าไหร่เอ่ย
อืม สามสิบหกสามห้าสามห้า
ครั้งแรกได้สามสิบห้า ครั้งแรกได้สามสิบเอ็ด
สามเอ็ด
ครั้งที่สองได้สามสิบห้า ต่างกันสี่มิลคูณสองได้เท่ากับแปดองศา
แปดองศา
อ่ะ ไปดูดิว่าแว่นตัวนี้แปดองศาไหม แต่หลังจากเราวางครับก็
เนี่ยประมาณเนี้ย
ได้อยู่ประมาณ แปดเก้า องศานะครับ ก็ค่อนข้างใกล้เคียง เนี่ย แค่เนี้ย เสร็จเรียบร้อยแล้ว วิธีการใช้เลนส์ <laughs> แค่เนี้ย
วิธีการเช็ค
แค่เนี้ยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือวิธีการเช็ค parameter อื่นๆ โดยใช้ไม้บรรทัดเนี่ย เราไม่ต้องใช้ อะไรที่มันเวอร์หวือหวา ก็สามารถหาค่าได้ครับ เพียงแต่ว่ามาตรวัดมันอาจจะมีค่า error นิดหน่อยเท่านั้นเอง ครับ มีก็ดีกว่าไม่มีแล้วครับ <laughs> โอเค
อืม
วันนี้จบแล้ว